สวัสดีครับ สวัสดี FC ชูโชคครับผม สวัสดีทีมคนรักแมคโครทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่หน้างานบ้านยายแย้มครับผม งานลอกดินนาไปถมที่นะครับผม โอ้หน้างานบรรยากาศดีมากเลยอากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้ว น่าจะมี OT นะครับ เจ้าเต็มใจของเรา SK 200 YN 12นะครับ Mark 8นะครับ เจ้าของที่บอกว่าอยากลอกดินออกบางๆนะครับทำตามสั่งนะครับเห็นด่างๆนี่คือทำตามสั่งของเจ้าของที่เลยนะครับ ตอนนี้ก็รอ6ล้อวิ่งอยู่นะครับ มีทีมงานวิ่งอยู่4 คันนะครับผม ดูที่โคตรสวยนะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามที่จะเป็นทางเข้ามาประมาณ3 เมตรตรงเนี้ย แล้วก็ฝั่งข้างที่จะเป็นคลองน้ำน่าเล่นมากเลย ฝั่งข้างคลองก็จะเป็นพวกพืชผักสวนครัวนะครับรั้วกินได้ โอ้ผักงามงามแห้งเอาหันมาดูที่เจ้า Mark 8ของเรานะครับเดี๋ยวตอนนี้จอดนิ่งอยู่ รอทางรถ6ล้อเข้ามา คนขับสงสัยจะนอนรอเลยเพราะว่าระยะทางไกลพอสมควรครับประมาณโลครึ่งนะครับ แล้วก็รถมีแค่4 คันนะครับ ก็จะทำให้งานช้าหน่อยนึงนะครับดูตูดดูตูด ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ถึงระยะ maintenance เรื่องของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับคันนี้จะมาอีกสวยๆครับ สีเดิมนะครับ เป็น SK 200 Super นะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆ เดี๋ยวไปทักทายคนขับก่อน นิดนึงสวัสดีครับจันยศ
สวัสดีครับ
วันนี้งานอะไรครับนี่
วันนี้งานสบายสบาย
งานสบายๆทำไมด่างๆตรงนั้นนะครับ
ไหนครับ
นี่ตรงด่างๆอ่ะเขาไม่ลอกให้หมดเลย
อ๋อ ตามใจเจ้าของครับ
ตามใจเจ้าของนะครับ วันนี้อยู่กับจันยศนะครับ
เดี๋ยว
ก็ตอนนี้ก็รอทีมงานเนาะ
ครับ
6 ล้อกี่คันครับนี่
4 คันครับ
6 ล้อ4 คันไม่ทันจอดนานไหม
ไม่นาน
จอดไม่นาน ตอนนี้ก็เป็นงานรับถมที่เนาะวันนี้ไปประมาณกี่เที่ยวละ
ไม่แน่ใจ
200ยัง
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะครับบอกไม่ได้นับเลยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้นะครับ คนขับเราฝีมือดีครับคนนี้ประจำที่เจ้าเต็มใจ SK 200นะครับ มาแล้ว คันนี้อะไรล็อกกี้ป่ะพี่ ฮะ เด็กก้าครับ เด็กก้าสีชมพูตัวนี้เป็นทีมร่วมนะครับทีมงานร่วม โอ้สีสวยนะครับเป็น ของที่อื่นมาร่วมด้วยนะครับ ก็เรามีงานเรา ก็เรียกทีมอื่นเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นถ่ายสีสวยๆก่อน ชุบ ดูบรรยากาศการทำงานนะครับวันนี้ อยู่กับเจ้า SK 200 เจ้าเต็มใจนะครับ หน้างานที่ตำบลยายแย้มครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัด บุรีรัมย์นะครับผมสนใจติดต่องานเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขุดลอกงานถมที่ งานขุดสระ งานโคกหนองนาครับ จัดมา โอ้เหมือนพี่แกไม่เร่งเครื่องเลย อืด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  นะครับ สองตักครับมาดูว่าเวลากี่วิกันนะครับ10 วิผ่านไป งานออกเร็วครับ เป็น SK 200 ตัวนี้งานออกเร็วบุ้งกี้ใหญ่นะครับ ตักที่3อยู่ที่26 วิครับ งานออกเร็วนะครับรถ6ล้อถ้าถมดินใกล้ๆนี่คือต้องมีเยอะนะครับถึงจะทัน สไตล์งานวิ่งไม่ไกลมากนี่ต้องเยอะพอตัวเลยเพราะว่า งานออกเร็วมากนะครับ4ตักครับ40 วิ ไป5ตักครับ อยู่ที่1 นาทีพอดีครับผมต่อ1คัน สำหรับการลอกนาแล้วก็การตักนะครับ อีกคันเข้าพอดีครับก็วิ่งซ้อนกันมา 3-4 คันนะครับ คันที่2ออกไปนะครับ โอ้แสงกำลังดีครับตอนนี้บ้านเราก็กำลังหนาวเลยบุรีรัมย์ ตอนนี้น่าจะอากาศน่าจะประมาณ20ไม่น่าจะเกิน 25-26 องศานะครับ ตามมาด้วยคันขาวครับ จากทีมงานจากแสลงโทนนะครับ ติดสอยห้อยท้ายมากับทีม แมคโครของเราเนาะ เท่าแก่มายืนคุมงานเองครับ ถอยมาถอยมานะครับ หนึ่งตักแรกครับ วางตักแรกที่8 วิ เสร็จจากตรงนี้ก็จะมีงานใกล้เคียงนะครับเจ้าของ พื้นที่ข้างเคียงบอกว่า ถูกใจชอบใจในผลงานนะครับให้ไปขุดสระให้อีกหนึ่งลูกนะครับผมพื้นที่ข้างเคียงนะครับเพราะว่าเราทีมงานออกมาอย่างนี้ก็บางทีก็ แผนงานไว้แต่ไม่เป็นไปตามแผนก็มีนะครับบางวันก็เจอพื้นที่ข้างเคียงอยากให้ไปเก็บไปเหมาตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อยนะครับเนื่องจากถูกใจกับผลงาน เนาะเกี่ยวกับผลงานก็ ทีมงานเราถ้ามีเวลาว่างพอจะเลื่อนคิวพอจะขยับคิวได้เราขยับให้แน่นอนครับ ส่วนเรื่องราคานี่ไม่ต้องห่วงครับทีมนี้ ราคาถูก จบงานให้ลูกค้าได้ ไม่เคยมีมาแก้นะครับ คือจบได้ทุกงานนะครับแล้วก็เจ้าของงาน happy เถ้าแก่ happy คนขับ happy ก็มีแค่นี้แหละครับผมทีมงานแมคโคร นะครับ จะมาด้วยน้องฝั่งนู้นจะเป็น คันสีน้ำเงินเข้ามารอแล้วนะครับ โอ้คันนี้ผ่านไป1 นาทีกว่าแล้วนะครับ ต่อ1คัน ก็ดินหน้าดินสวยๆครับตรงนี้เป็นดิน บริเวณแถวแถวเขาเรียกว่าเขาพนมรุ้งนะครับโซนเขาพนมรุ้งโซนปราสาทเมืองต่ำนะครับ ดินก็ดำดินสวยมากเลย น่าปลูกน่ามีสวนน่าจะปลูกพวกทุเรียนพวกอะไรมาแล้วก็น้ำท่าสมบูรณ์มากแถวนี้ นะครับ ตามมาด้วยโตโต้ครับ มาจากทีมงานชูโชคเหมือนกันครับโตโต้ โอ้200นี่มันหุ่นล่ำใหญ่ดีจริงๆนะครับผม ช่วงล่างทำมาใหม่เรียบร้อยครับสลักบุ้งกีเหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะก้องแก๊งหน่อยหนึ่งแต่ตัวอื่นอัดบูทเรียบร้อยแล้วนะครับผม บุ้งกีมีการเสริมมาเรียบร้อยตรงไหนที่มันบางเสริมมาไว้ก่อนเลยจังหวะจอดฝนตกเมื่อกี้นะครับ โตโต้ไม่ลงมาเลยเนาะโตโต้ มาครับโตโต้เด็กก้า195ครับ ได้ข่าวว่าแรงที่สุดในทีมงานชูโชคนะครับ โอ้โหแต่งสวยครับคันนี้แต่งสวยนะครับ รถวัยรุ่นครับรถวัยรุ่น ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวดูท่อใบเบิ่มเลยจะเท่ากับล้ออยู่แล้วนะครับ ก็เป็นสไตล์เนาะ สไตล์การแต่งรถนะครับตามด้วยมิชลินบนหัวแล้วก็ตรง ถังลมนะครับ ขับรถนิ่มครับโตโต้คนนี้ ครับสำหรับเด็กในทีมงาน ในบ้าน ขับช้า ต้องมีการระวังเด็กด้วยถ้าว่าเราบางทีเราวิ่งงานในบ้านผ่านหมู่บ้านแล้วก็ต้อง เคารพกฎของหมู่บ้านนะครับตรงไหนที่มันเป็นฝุ่นเป็นอะไรก็ไปล้างให้ไปอะไรให้นะครับ ชันยศเราวันนี้ บอกเป็นงานชิวๆนะครับ เป็นงานชิวๆวันนี้ ไม่รู้เป้าหมายบอกเป้าหมายวันนี้สัก300สัก300เที่ยว นะครับ เท่าแก่วันนี้เอากี่เที่ยวนี่300ได้ไหม ยาวไปครับโตโต้ ก็เดี๋ยวก็จบหน้างานตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็เดินไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นจะมีสระอีกลูกหนึ่งนะครับที่พี่เขา ขุดไว้ ทำไอตัว แกจะปลูกทุเรียน นะครับ แกจะปลูกทุเรียนฝั่งนู้นนะครับก็ได้มาติดต่องานไม่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหเบ็ดเสร็จจบงานนะครับ ปิด อันนี้พอแล้วพี่เก๊ก น่าจะพอแล้วนะครับจบตรงนี้น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวปั้นคันนาขึ้นนะครับผมตรงนี้ปิดงานเสร็จแล้วก็ปั้นคันนาขึ้นให้เขานะครับ ตรงไหนเราลากมาได้เราก็ลากให้เขานะครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ ต้องมาดูรถอีกทีหนึ่งนะครับ SK 200นะครับได้มาจากเสียเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะครับเสียเต้ยดินด่วนนะครับกำลังจะแต่งให้อยู่แล้วเชียว ติดกระจกทำหล่อมา ได้ของแถมมาเป็นกระจกหน้านะครับแล้วก็ที่วางรองเท้าเป็นงานขึ้นมือนะครับ งานสั่งขึ้นนะครับเห็นว่ากำลังจะติดไอตัว มิชลินอีกอยู่หน่อยนึงแต่ไปรับตัวมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีเก็บอาการซึมนิดหน่อยนะครับแล้วก็มันมีซึมตรงซีลกระบอกตอนได้มาตอนแรกตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยนะครับเหลือสลักบุ้งกีก้องแก้งก้องแก้งอยู่ตัวเดียว น่าจะจบเบ็ดเสร็จแล้วโอ้โหแสงสวยมากเลย ขอใช้งานไปสักพักก่อนนะครับคันนี้ หัวเท่าแก่อยากได้ XM บอกว่าอยากได้ XM สงสัยคันนี้ต้อง นำไป ต่อทุนให้กับ XM แล้วนะครับคันนี้ ก็ปั้นคันนาให้เขาใหม่ครับ เมื่อกี้ทำทางขึ้นทางลงไปนะครับก็ แก้ไขทางขึ้นทางลงใหม่ เราจะหันหัวเราไปยังไงเนาะทีนี้คันนั้น ตายแล้วรถผมออกได้ไหมเนาะทีนี้ ปั้นให้ใหม่ครับโอ้สีสวยมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ พอแค่นี้นะครับประมาณ10กว่านาทีแล้วเดี๋ยวลงแบบเรียวๆไม่ต้องตัดกันเลยนะครับโอ้ฝุ่นเริ่มเยอะด้วย นะครับ ก็ฝาก ให้กำลังใจกับทีมงานชูโชคแมคโครประโคนชัยด้วยนะครับก็สำหรับทีมงานวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับ มีงานติดต่อเข้ามาได้นะครับเสี่ยเก๊กนะครับเบอร์โทรนะครับ 0621945698 นะครับก็จะเป็นเบอร์ผมด้วยเบอร์เสี่ยเก๊กด้วยนะครับเป็น2เบอร์นะครับตอนนี้ โอเค คุยงานง่าย พูดน้อยทำเยอะครับทีมนี้เอาคุ้มไว้ก่อนนะครับคุ้มเอาคุ้มลูกค้า ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ จากเสี่ยเก๊กของเรา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ